สารคามแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ70หัวหน้าคณะผู้จัดการก็มา
พิเชษระยะหลังก็ดีว่ายกแรกก็เริ่มออกอาวุธกันแบบนี้แล้วครับ
มวยมันวันศุกร์ นี่เสนาเขียวหวานนำศักดิ์ยนตรกิจ
เวทค่อนข้างมาเกจิ
ก็ซ้ายนะครับซ้ายนี่ก็
แผลแตกครับแอนตาซีนตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
มาแล้วครับยกนี้ดูว่าซ้ายเริ่มแล้วก็แข้งขวานี่แข้งซ้ายตามครับ
ในรุ่นนี้โอ้โหขวาเลย
มาเพชรพิเชษ
นะครับไปตั้งรับเยอะก็ไม่ดีขวามาแต่ละเม็ดนี้หนักๆแรงๆทั้งนั้นดู
นี่เลยครับต้องขอบคุณนะครับ CP เอาขวาไปหัวเด็กศรีประทักษ์แล้วก็ท่านแล้วก็นึกถึงโตโยต้าต้องเค
มีวิตามิน C B3 B5 อาหารส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอ้นี่ครับมาโดนนับไปเลยครับโอ้โหเพชรพิเชษครับมาอ่ะ แต่ก็ดูแล้วก็ ยังไม่ไหวครับ
ผลให้กรรมการนับนี่นะครับ เบียดเข้าไปโดนขวานี้นี่ซ้ายก็ออกน้อยนะครับ
แม่แต่ว่านพเก้าออกโอ้โห2 3นี่เอากะเก็บเลยอ่ะโอ้โหไม่รีบชิงเอาซ้ายไปเรื่อย เอาขวามาโอ้โหกรรมการยุติการชกเลยนะครับโอ้ลูกนี้เต็มเต็มเลยอ่ะเป็นนั้นว่านพเก้านะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่เป็นฝ่ายชนะเพชรพิเชษนะครับหจก.กรุ๊ปสุทธิไปแบบหมดทางสู้เลยนะครับโอ้โห เหลือรับประทานเลยวัน เห็นต่อยวันนี้แล้วเอาคลาสเหนือชั้นเลยอ่ะนพเก้านะครับนี่แหละครับเท่เลยทีเดียวโอ้โหเดี๋ยวพักสักครู่
แม่มันเกิดอะไรขึ้นครับเหตุมันเกิดตรงไหนครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับมาเห็นตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับเพชรพิเชษมาประเภทใจถึงแต่ว่าดูครับไม่บังอาวุธเพราะฉะนั้นนี่ครับโอ้โหโดนย้ำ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 ไปนี่ไม่ไหวครับโอ้โหสู้เต็มที่แบบสู้มากๆแล้วก็โอ้โหดูครับ แม่หน้าแข้งกับต้นแขนครับโดนเข้าไปเยอะๆมันสะสมแล้วก็ โอ้นี่ครับ